ครับตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านนาทราย นะครับบ้านนาทราย หนองสำโรงอุดรธานีนะครับมาดูบ้านหลังนี้ เป็นบ้านสองห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำ บันไดสามขั้นสี่ขั้น ที่เยอะเนื้อที่ สามร้อยหกสิบตารางวา ลักษณะบ้านนะครับ นี่ พร้อมอยู่ ให้ช่างนะครับ มาทำความสะอาดบิ้วใหม่ ราคาเราตั้งไว้ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับบรรยากาศทุ่งนา มาดูตรงนี้นะครับ เป็นถนนคอนกรีต เข้าไปหนองสำโรง บ้านนาทรายเทศบาลเมืองนะครับหนองสำโรงอุดรธานี เนื้อที่หลังนี้เยอะนะครับที่สามร้อยหกสิบตารางวาหรือว่าสามงานหกสิบตารางวา บ้านข้างเคียง ราคานี้ก็พอฟังนะครับกำลังบิ้ว หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท ค่าภาษีค่าโอนคนละครึ่งนะครับ ส่วนค่าในหน้าก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ